มองยังไงคะมุมนี้
ใช่พี่ตู่
คือ
ค่ะ
ทางการกัมพูชาเขาก็ระบุเป็นยุทธวิธี คือผมเองเนี่ยนะครับโดยโดยส่วนตัวเนี่ย
ค่ะ
ก็รู้จักทั้ง ฝั่งไทยและฝั่งกัมพูชาเป็นอย่างดี ไม่ว่าสมเด็จฮุนเซนหรือนายพลฮุนมาเน็ต นะครับในชีวิตนี้เจอกันหลายรอบมาก ผมรู้ว่าเขาเนี่ยนะครับ กว่าจะยึดบ้านเมืองนี้ได้เนี่ยใช้กำลังทหารสู้รบ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับท่วงทำนองระหว่างทหารกับทหารสองชาติ ผมไม่กังวล
อืม
แต่ท่วงทำนองทางการเมือง
อืม
ระหว่างรัฐบาลต่อรัฐบาลเนี่ย
ค่ะ
น่ากังวลอย่างยิ่ง เพราะอย่างที่บอกว่า สมเด็จฮุนเซนเนี่ยเป็นนายกอายุสามสิบเศษนะ และถือว่าอาวุโสมากที่สุดในภูมิภาคนี้แล้ว รู้สนกลในนะครับในการรักษาอำนาจ ฮุนมาเน็ตผู้เป็นลูกเนี่ยนะครับจบในร้อยเวสพอยต์สหรัฐเนี่ยนะครับ แล้วก็ฝึกฝนจนกระทั่งเป็นผู้บัญชาการทหารบก แล้วจึงมามอบตำแหน่งนายกรัฐมนตรีให้แล้วก็สมเด็จฮุนเซนก็ยังทำหน้าที่เหมือนเหมือนคนทำหน้าที่คอยปกป้องซ้อนอีกทีนึง ซึ่งจะผิดกับทางการไทย นะครับ จากคุณทักษิณมาคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย นะครับคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะครับเมื่อเทียบตัวต่อตัว กับทางนายพลฮุนมาเน็ตเส้นทางแตกต่างกันมาก
อืม
ระหว่างสมเด็จฮุนเซนกับคุณทักษิณ ที่ผมมีโอกาสนั่งคุยพร้อมกันเนี่ยนะครับ ผมเห็นว่าตรรกะหลักคิดเนี่ย สมเด็จฮุนเซนเขาเหนือกว่าคุณทักษิณหลายประตูถ้าคนไม่เคยนั่งเจอนั่งนั่งคุยในวงเดียวกัน ผมมีโอกาสคุยกันหลายครั้งมาก ประเด็นก็คือว่า กัมพูชาเนี่ยเขาปกครองด้วยทักษะชาตินิยม
อืม
เพราะผ่านทุ่งสังหารผ่านความตายกันมาเป็นจำนวนมาก ฝ่ายค้านกัมพูชา นะครับก็พยายามโชว์ชาตินิยมกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามเมื่อเวลาใกล้การเลือกตั้งเข้ามานี้เนี่ย นะครับคนระดับสมเด็จฮุนเซนเขาก็รู้ว่า ถ้ากระแสชาตินิยมมันไม่เกิดโอกาสถูกล้มได้ตลอดเวลา เราดูเหมือนว่าว่าเบ็ดเสร็จนะ ผมเคยถามว่าเมื่อบ้านเมืองเบ็ดเสร็จขนาดนี้ยังกังวลอะไรอยู่
อืม
เขาบอกว่าวันหนึ่งเนี่ย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยชวนไปกินข้าวบ้านและจับตัวเขาเลยจับตัวนายกรัฐมนตรี
อืม
เพื่อจะยึดอำนาจ นะครับแต่ว่าเขาก็ใช้กำลังส่วนตัวเข้าไปยึดคืนได้ ทีนี้เนี่ยนะครับ เมื่อกัมพูชาเขาใช้ทักษะเรื่องชาตินิยม ฝ่ายค้านเนี่ยโชว์ชาตินิยมมากกว่า
อืม
ในกัมพูชา ฝั่งไทยเนี่ยนะครับแน่นอนที่สุดนั้นคุณทักษิณก็มีบ้านอยู่กลางกรุงพนมเปญนะ น้องสาวก็นะครับก็ก็มีลูกสาวไปเป็นดองกับฝั่งกัมพูชาผู้แทนเสียมเรียบนะครับผมก็เคยเจอกันทั้งนั้น แต่เพื่อที่จะบอกว่า ความแข็งแรงความรักชาติบ้านเมืองนั้น ผมเชื่อว่าฝั่งกัมพูชาเนี่ย เหนือกว่าทางรัฐบาลไทย ประชาชนไม่ต่างกัน
อืม
ประชาชนรักชาติบ้านเมืองไม่ต่างกันกำลังทหารพร้อมจะเผชิญหน้าพร้อมจะต่อสู้กัน แต่ทักษะของรัฐบาลนั้นนะครับกัมพูชาเหนือกว่ารัฐบาลไทยตลอดระยะเวลาเขาก็เป็นกันแบบนี้
อืมนะคะมาถึงอาจารย์สุริยะสายบ้างค่ะเป็นยังไงคะมองอย่างนี้มองมุมนี้อย่างไรแล้วคิดว่าผลงานการถอยของทหารเป็นผลงานของใครคะ เพราะว่าเห็นทางรัฐบาลเองเคลมเช่นเดียวกันว่าอืมเป็นของนายกเจรจาให้
คือ เรามองปรากฏการณ์นี้จากจุดยืนหลายๆจุดยืนเนี่ยมันจะไม่ค่อยไปด้วยกัน
ค่ะ
ถ้ามองจุดยืนกองทัพเนี่ยก็จะอีกชุดหนึ่งนะอย่างที่คุณจตุพรบอก
ค่ะ
ถ้าเป็นจุดยืนการเมืองโดยเฉพาะผู้นำทั้งสองชาติเนี่ยก็จะเป็นอีกชุดหนึ่ง
ค่ะ
นะครับทีนี้ถ้ามองในภาพรวมเนี่ย ผมก็เห็นพลังบวกของคนไทยเนาะเรื่องของความรักชาติเรื่อง คือก้าวข้ามขั้วข้ามสีแล้วก็มาเรียกร้องอธิปไตยเรียกร้องปกป้องดินแดนไทยช่วยทหารอะไรแบบเนี้ยก็มีก็ก็เป็นสัญญาณบวกกันเนี้ยนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าจะอัปเดตสถานการณ์ณวันนี้แล้วก็ฟังโฆษกทัพบกพูดเนี่ย ก็แสดงว่าเหมือนอดีตผบกองกำลังสุรนารีท่านทูตท่านเตือนว่าอย่าเพิ่งไว้ใจใช่ไหมครับเพราะว่า
ครับ
ทันทีที่มีข่าวว่าเขาปรับกำลังเขาใช้ภาษานี้นะซึ่งทางการทูตเขาบอกว่าคือการถอยนะแต่ก็รักษาฟอร์มอันนี้อันนี้เมื่อเช้าคุยกับอดีตทูตกัมพูชาท่านหนึ่งด้วยนะฮะ
ค่ะ
แต่ก็กัมพูชาต้องรักษาฟอร์มเพราะว่าเขาเขาเขาผลักเรื่องนี้มาจนขึ้นกระแสสูงแล้วเป็นเรื่องชาตินิยมอย่างที่บอกนะฮะซึ่งเป็นสไตล์เป็นทักษะการบริหารแบบคุณฮุนเซน นะครับฉะนั้นก็อย่าเพิ่งไว้วางใจ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเขาก็ยังปรากฏในโพสต์ของสมเด็จฮุนเซนใช่ไหมครับว่าเราไม่ได้ถอยเรายังคงกำลังแค่ปรับบางส่วนจุดยืนเราเหมือนเดิมไปศาลโลกใช่ไหมครับ แล้วก็วันที่ผมจึงคิดว่าสำคัญมันอยู่ที่ สิบสี่ มิถุนายนการเจรจา เจ บี ซี เนี่ยนะครับว่า มันจะมีเรื่องนี้เข้ามาไหม ถ้ามันถอยกันได้ถ้าถ้าคุณทักษิณเอาเรื่องนี้อยู่จริงๆเนี่ยต้องเอากัมพูชามามาอยู่บนโต๊ะเจรจาในเรื่องนี้ที่ไม่ต้องไปศาลโลกได้ไหม นะไม่ใช่เราเราเรากลัวศาลโลกนะเพราะวันนี้เราเราเราไม่ไปก็ได้เราไม่ได้เป็นแล้วเราไม่ได้ยอมรับศาลโลกไม่ต้องกลัวแต่ว่า เมื่อฮุนเซนเขาต้องการสันติภาพจริงๆเนี่ยเราจะพาเขามาคุยบนโต๊ะ เจ บี ซี ที่กัมพูชาได้ไหมผมว่าอยู่ตรงนี้เหมือนกัน
อืม
อยู่อยู่บนความสามารถของชินวัตรนะครับที่หลายคนบอกว่าเอ้ยพอข่าว
อืม
คุณ ข่าวทางกัมพูชาปรับกำลังปื้นเนี่ยภาพของนายกอุ๊งอิงมาเลยว่าได้โทรคุยได้อะไรแล้วจบดีมันเหมือนไปเคลมเอาแต้มนะ
ค่ะ อืม
มันไม่ใช่อะนะท่านผมมันอยู่สิบสี่เนี่ยก็เขาบอกว่าเขาจะไม่คุยเรื่องนี้วันที่สิบสี่เนี่ยที่กัมพูชาเนี่ย จะเป็นบทพิสูจน์